7 Up ครับ บริษัท 7 Utility and Power จำกัดมหาชนครับ ตัวนี้มันเหมือนหุ้นซิ่งนะ เหมือน pattern เขาวิ่งนะ หุ้นพลังงานเหรอเนี่ยนะครับ แก๊ส แล้วก็พลังงานทดแทนนะครับ หุ้นพลังงานใครถือหุ้นใหญ่เนาะดูหน่อย 7 Up ครับ โอ้รายย่อยถือ 66% นะครับ รายใหญ่เป็นบริษัทนะ แล้วก็มีบุคคลนะครับ นะครับ งบการเงินนะครับ 7 Up ไม่ใช่น้ำอัดลมนะ หนี้สินพันล้าน สินทรัพย์รวม 3,200 ก็ยังเกือบจะเยอะนะครับ กำไรนะครับ ติดลบมา 2 ปีเนาะ แล้วก็กลับมากำไร 86 ล้าน และ 117 ล้านได้เนี่ยก็ดีนะ ถือว่ากำไรกลับมาดีนะครับ แล้วก็โตด้วยนะครับ แต่ก็ยังโตไม่มากเนาะนะครับ ROE 6 นะครับ ปันผลไม่มีนะครับ ตัวนี้เน้นลุ้นตามกราฟดีกว่า แต่ว่ากำไรกลับมาได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เอาดูกราฟ 7 Up ครับ โอ้โห pattern โคตรซิ่งเลย ราคาปัจจุบัน 90 ตังค์ ราคาเส้น200วัน 54 สตางค์ก็มองเป็นขาขึ้นนะครับ ดูภาพรวมก่อน เข้าตลาดประมาณปี 2002 เนาะ สร้างดอยไว้ให้ 8 บาท 8 บาท 10 ตังค์ แล้วก็ลงมาปรับฐานครั้งหนึ่งครับ 48 สตางค์นะ แล้วก็ขึ้นไปสร้างดอยใหม่ อยู่ 5 บาท 56 สตางค์ แล้วก็ลงมาปรับฐานใหม่ 20 ตังค์ครับ ถือว่าจบรอบไม่สวยนะ จบรอบไม่สวยนะครับ เดี๋ยวเราไปตีใน Day นะครับ เพราะตรงนี้น่าจะยากอยู่นะ นะครับ หาไซเคิลตีก่อน กราฟมันนอนจัดจะตียากนะครับ ไม่รู้จะตีจากตรงไหนเนาะนะครับ ประมาณนี้ครับ ตีสั้นๆไปละกันเนาะนะครับ ไม่ได้อีกเนาะ ดูมันย่อ เส้นเทรนเส้นกดบอกว่า 7 Up เราเนี่ย ขึ้นแถวแถว พอๆกับเส้น 200 วันครับ ประมาณ 40 ตังค์นะครับ ขนาดขึ้นแล้วยังย่อลงมาได้และกลับไปได้นะครับ ประมาณ 40 ตังค์ครับ 40 ตังค์นะ ตรงนี้มันเป็นต้นเทรน ส่วนนี้เป็นต้นเทรนนะครับ 40 ตังค์นะครับ ตรงนี้มันก็อาจจะเป็นเก็งกำไรน้อยๆไปแล้วนะครับ แต่งบก็กลับมาดีนะครับ แนวรับแนวต้านครับ แนวรับที่ไม่ควรหลุดคือ 83 สตางค์ อันนี้คือแนวรับหลังพิงฝาเลย แนวรับใกล้สุดอยู่ 88 สตังค์ครับ ราคาปัจจุบัน 90 ตังค์ นะครับ แนวต้านในกรอบอยู่บาท 5 ตังค์ครับ นะ แนวต้านใกล้สุดอยู่ 93 สตังค์ และ 97 สตังค์นะครับ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ เพิ่มให้อีกอันนึงเป็น 1 บาท 1 บาท 1 บาทนะครับ เลขกลมๆ ถ้าผ่านบาท 5 ตังค์ไปได้เนี่ย โอ้โห กองนี้กองใหญ่ครับนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะวิ่งไปได้ครับ วิ่งไปได้อยู่นะ แต่คุณก็ต้องซับแรงขาย จากคนที่เขาติดอยู่เนี่ย ออกก่อนนะครับ ออกก่อนนะ มันก็เป็นไปได้อยู่นะครับ ที่จะวิ่งขึ้นได้นะครับ แต่คนถือยาวไม่เอาแน่นอนครับ หุ้นไม่มีปันผลไง VI ไม่ยุ่งนะครับ VI เขาจะเล่นหุ้นที่คุณค่ามากกว่านะครับ ก็ไปกันประมาณนี้ครับ แต่ถ้าผลกำไรเขากลับมาดีเนี่ย ถึงแม้มันจะไม่มีปันผลนะครับ ก็มีคนจะเข้ามาเก็งกำไรนะ บอกก่อนนะครับ เขาก็เห็นว่าราคาหุ้นอาจจะทำขึ้นไปได้ อะไรประมาณนี้ อาจจะมีโอกาสทำขึ้นไปได้อะไรประมาณนี้ครับ แต่มันก็ต้องอาศัยตลาดช่วยด้วยครับ ตลาดช่วยด้วยนะ ไม่ใช่ตลาดลง โอ้โห 40-50 จุด จะให้ 7 Up วิ่งไป บาท 2 บาท 3 บาท 4 บาท 5 บาท ก็คงเป็นไปไม่ได้ครับนะครับ สรุปแผน 7 Up ครับ แนวรับหลังพิงฝาอยู่ 83 สตางค์ แนวรับใกล้สุด 88 สตางค์ครับ แนวต้าน 93 ตังค์ 97 ตังค์ บาทและบาท 5 ตังค์ ผ่านบาท 5 ตังค์ได้เจอกัน บาท 20 แล้วบาทกลางๆครับ บาท 55 และ 2 บาทก่อน นะครับ 2 บาทก่อนนะ กองนี้ก่อน กองนี้ก่อน นะครับ ถ้ามันผ่านกองนี้ได้ครับ เนี่ย ผ่านกองนี้ได้นะ มันก็จะขึ้นไปถึงนี่ ก็คือประมาณ 2 บาทกว่าๆนะครับ แต่ถ้าขึ้นถึงได้เนี่ยแถวเนี้ยแรงขายเยอะครับ โอกาสที่จะไป 3-4 บาทมันจะยากแล้วก็จะช้าหน่อยนะครับ ตรงนั้นก็ต้องดูวอลลุ่มด้วยนะว่าเขามาเป็นแบบพันพันล้านหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ถ้าวอลลุ่มหนักๆเข้ามามันก็จะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ตัวนี้ผมถือว่าเป็นเก็งกำไรในมองด้านบวก เพราะว่างบกลับมาดีนะครับ เนาะนะครับ 7 Up ก็จบนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ